เออ กูมาแล้ว
เนี่ย
คุยมึงเหมือน เหมือนคังคกเลย
เฮ้ยเฮียโยดากูอยากเท่ว่ะกูเหมือนโค้ชเฉย
เดี๋ยวไปไหนน้อง
ไหนๆก็ทำ quest ไม่ได้ละจังหวะนี้มันต้องคน
โกรธเหรอ
ใช่
มันฟันได้ด้วยเหรอวะคนรังแกประชาชนอ่ะ เฮ้ยมันยังไม่โกรธมันยังไม่โกรธไม่เห็นมันตอบโต้เลยน้อง โอ้
ไอ้นี่ไม่สู้คนนักหาดเป็นที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมกูมึงไม่ได้เป็นตัวเขียวแล้วเหรอ
นี่ไง
มึงมัน <laughs> หน้าอย่างเหี้ย
เฮ้ยเจอคาตีเหมือนเดิม
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไงกูโดนแล้วครึ่งหลอดกูตาย
โอ้ย
สู้ไปสู้ไปสู้ไปโยยิงโยโย
กูตายไอ้เหี้ย
เอ้ยไหนบอกแกชนะมาแล้วไง
ไอ้สองมันหมดง่ายไอ้เหี้ยพอมันเล่นกับเพื่อนมันมันมันเก่งขึ้น
กูแตก
เอาใหม่ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
โอ้โหแย่ละ
มันต้องหลบอ่ะมันไม่มีไอ้นั่นอ่ะไอ้นั่นบอกอ่ะเห็นปะ
เออ แฮร์รี่เหรอเออไม่มีไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้โห
เอ้ยโอ้
โอ้โห โคตรเก่งเลยสัตว์
ดูกระบวนท่ามันดิ
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
น้อง
เฮ้ยเรามียาอยู่อย่าไปกลัว
เฮ้ยกูโอ้กูเกลียดท่านี้ อย่าบอกมันปรับความเก่งขึ้นอ่ะใช่ไหม พอสองคนแล้วมันรู้ไง
ปกติมันจะมีบอกให้กดหลบไม่มีที่อะไร
เออ
แล้วเหมือนมันจะแรงขึ้นด้วยนะ
เออ
แสดงแล้วเถอะ ลบ
โอ้ เออ
เฮ้ย เฮ้ย
หุ้ย
แต่ไม่บล็อกได้อยู่บล็อกได้อยู่
เฮ้ยแต่นี้
เฮ้ยนี่บล็อกได้
อุ้ยโอ้กูตายเลยเฮียตายคู่
อ้า มาโง่
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ท่านี้หลบไม่พ้นว่ะ
โอ้โห โอ้ยเหี้ยตายเลยไม่ผมมาแป๊บเดียวไปเอาน้ำก่อน
กูเอง อ๋อ เฮียโยดาไม่ช่วยกูเลย